สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการปั๊มผู้ติดตามของ IG นะคะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะให้เราเข้ามาที่หน้า Google นะคะแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ KMM ค่ะ -TH ค่ะแบบนี้เลยค่ะเว็บไซต์ค่ะจะขึ้นอันดับแรกเลยนะคะให้เราคลิกไปตรงที่ kmm-th.com ได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะพอเข้ามาแล้วนะคะเราจะเจอกับเพิ่ม ยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามนะคะแล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่ไม่มีสมาชิกค่ะมาสมัครสมาชิกที่ด้านบนก่อนเลยนะคะและกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะจะเป็นชื่อผู้ใช้งานนะคะแล้วก็เป็นอีเมลค่ะแล้วก็มีชื่อนะคะนามสกุลค่ะแล้วก็รหัสผ่านนะคะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะคะอย่าลืมที่จะต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะและกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ นี่เลยนะคะแล้วก็จะเป็นลงชื่อเข้าใช้งานนะคะ นี่นะคะแล้วก็พอเข้ามาแล้วนะคะเราจะเจอกับหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะตรงนี้นะคะแล้วก็เราก็มาสังเกตตรงคำว่าหมวดหมู่ค่ะแล้วก็เลื่อนไปตรงที่บริการแนะนำนะคะรวดเร็วนะคะเราจะเลือกตรงนี้เลย แล้วก็เป็น เพิ่มติดตามนะคะนี่เลยค่ะเป็นรหัส4916ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นรายละเอียดค่ะอ่านให้ละเอียดนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะให้เราเข้ามาที่ หน้า IG นะคะที่เราจะทำการปั๊มนะคะแล้วเราก็ทำการคัดลอกลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะและนำลิงก์นะคะไปวางนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีผู้ติดตามอยู่ที่ 4,565 นะคะแล้วก็ไปวางที่ช่องลิงก์ค่ะ แล้วก็ปริมาณค่ะเราจะปั๊มอยู่ที่100นะคะค่าบริการเพียง30 บาทนะคะนี่เลยค่ะแล้วกดทำการสั่งซื้อได้เลยนะคะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะแล้วก็มีแจ้งรายละเอียดนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะทางแถบซ้ายมือนะคะจะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมด5ช่องทางนะคะจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะทุกธนาคารนะคะ แล้วเราก็นำสลิปนะคะมาวางที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดยืนยันนะคะเงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมีเป็นช่องทางอั่งเปา wallet ค่ะแล้วก็จะเป็นชิลเพย์ค่ะแล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะทางแถบซ้ายมือเลยค่ะ นี่นะคะพอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะแล้วก็เป็นลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะคือรอดำเนินการนะคะ ตรงนี้นะคะเลขออเดอร์นะคะไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดไลค์นะคะหรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะไม่ขึ้นนะคะก็นำรหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะเลือกทางแถบซ้ายมือนี้นะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะคือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะ นี่นะคะแล้วก็ให้เรานำคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะไปส่งให้เพื่อนนะคะหากมีการสมัครนะคะแล้วก็มีการเติมยอดนะคะเราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนำนะคะอยู่ที่ 5% นะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะให้เลือกทางซ้ายมือนะคะตรงนี้เลยค่ะ ตัวช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้นะคะ ไว้แจ้งปัญหานะคะ กับแอดมินได้เลยนะคะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะ ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ก็เลือกได้เลย แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นรหัสนะคะ เป็นรหัสออเดอร์นะคะ ก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลย แล้วก็เป็นหัวข้อนะคะ ที่พบปัญหานะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะ ตรงนี้นะคะ สามารถแนบรูปได้เลยนะคะ แล้วกดส่งตั๋วนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ ที่คืนยอด แล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นช่องทาง LINE นะคะ สามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ จะติดต่อผ่าน LINE แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำนะคะ นี่นะคะ เป็นคำแนะนำของบริการนะคะ สามารถตรงอ่านตรงนี้ก่อนได้นะคะ ก่อนใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำของเว็บไซต์นะคะ นี่นะคะ อ่านตรงนี้ได้นะคะ หรือจะกดคลิกติดต่อแอดมินค่ะตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ IG นะคะ นี่นะคะ ตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ผู้ติดตามของเราก็ขึ้นแล้วนะคะ เป็น 4,669 นะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ